สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟาดแรง ชาดาอัดประยุทธ์ แหกตาดูชาวบ้านบ้าง ชาดาจวกประยุทธ์ ไม่สมกับชายชาติทหาร ขาดจิตวิทยามวลชน รวบอำนาจแก้โควิด -19 ไม่เคยออกมาดูปัญหา แนะใครเตือน ช่วยทบทวน ไม่ใช่สวนกลับ นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงการทำงานและการแก้ปัญหาโควิด -19 ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าการแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนและใครก็ได้บอกท่านนายกด้วย โรคโควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่ ทุกรัฐบาลในโลกไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่มีทฤษฎี ไม่มีสูตรในการแก้ปัญหา หมอที่อยู่ข้างกายนายก ไม่ว่าหัวงอกหัวดำ ก็ไม่เคยผ่านมาทั้งนั้น ระบบสาธารณสุขของไทยถูกออกแบบมาคนป่วย ICU 1 คน 1 เตียง อยู่ได้ 5 วัน แต่ผู้ป่วยโควิดนั้นอยู่ 15 วันถึง 30 วัน ในบางรายก็มากกว่านั้น ทำให้เกิดปัญหาไม่มีเตียงรองรับ และมางุมมางากันทุกรัฐบาลทั่วโลก มีสภาพคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ท่านนายกประยุทธ์ต้องรู้ คือท่านขาดจิตวิทยามวลชนท่านไม่ออกมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครตามชุมชนต่างๆ และท่านก็ไม่เคยออกมารับรู้ปัญหาด้วยตาของตัวท่าน ท่าน work from home ผมจะบ้าตาย ทีมที่ปรึกษาคนในแนะนำให้ไปโดดน้ำ ผู้นำไม่ใช่อยู่กับบ้าน ไม่สมกับเป็นชายชาติทหาร ต้องออกดูปัญหา ออกมารับรู้เพื่อเห็นสภาพความเป็นจริง นายกต้องรู้ว่าระบบราชการไร้ประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาขนาดใหญ่ อุทกภัย วาตภัยและโรคระบาด ผมขอยกตัวอย่างสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ น้ำท่วมใหญ่ปี 54 คุณสรยุทธเป็นพระเอก ประชาชนมาบริจาคเป็นร้อยล้าน แต่ไม่บริจาคให้รัฐบาล สมัยท่านนายกประยุทธ์ น้ำท่วมภาคอีสานเมื่อไม่นานมานี้ คุณบิณฑ์เป็นพระเอก โรคระบาดครั้งนี้ มูลนิธิเส้นด้ายเป็นพระเอก ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกก็ว่าได้ ที่ประชาชนออกมาช่วยประชาชน หน่วยงานของรัฐทุกระบบที่ไม่ใช่บุคลากรทางสาธารณสุข บางหน่วยบางคนไม่ร่วมแรงร่วมใจ แต่ก็มีจำนวนมากที่เหน็ดเหนื่อย แต่ระดับอธิบดีแทบทุกหน่วยทำตัวเป็นปกติ นี่คือปัญหาของระบบราชการไทยที่ไม่รู้จักคำว่าลงแขกช่วยเหลือกัน รู้แต่ว่าหน้าที่กู หน้าที่มึง เหมือนกับร่างกายมนุษย์ที่ใช้แค่2นิ้ว 3 นิ้ว เมื่อไม่ได้ช่วยกันทั้งหมด งานย่อมมีปัญหาแน่นอน ในวัคซีนซิโนแวคมีประเทศจีนให้ความสำคัญกับเรา ช่วยเหลือเรา ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน ประเทศตะวันตก ใครบ้างมาดูแลเราในสภาพตอนนั้น บางคนโจมตีรัฐบาลจีน แต่ตัวเองฉีดวัคซีนเข็มแรกของจีน ก่อนใครๆทั้งหมด รอดมาจนทุกวันนี้ก็มีเยอะ ยังไปด่าเขา เนรคุณหรือเปล่า และที่สำคัญในกรุงเทพมหานคร ไม่มีสาธารณสุขจังหวัด และไม่มีสาธารณสุขอำเภอ กรุงเทพรับไม่ไหวหรอก มหาดไทยก็นิ่งเฉย ปล่อยกรุงเทพเหมือนเมืองซอมบี้ ศักยภาพกรุงเทพเลยทำงานเหมือนคนโดดเดี่ยว ผมเขียนมาวันนี้ไม่ได้คิดมาโจมตีใคร นายกต้องมองคนที่ให้คำแนะนำผิดๆบ้าง เช่นการรวบอำนาจตามกฎหมาย 30 กว่าฉบับ มาไว้ที่สบค แล้วก็กลายเป็นทำงานคนเดียว ชุดเดียว กลุ่มเดียว กระทรวงกรมต่างๆนิ่งเฉย อยู่ดีๆตัวใหญ่ขึ้น แต่คนช่วยทำงานไม่มีเลย เอาปลัดกระทรวงมานั่ง แต่ไม่ได้เอาหัวเอาหางมา มีกำลังพลมากมายในประเทศ กลับไม่มีค่า ขาดความร่วมมือ ส่วนอื่นๆก็ถือว่าไม่ใช่หน้าที่ บารมีท่านเป็นนายกมา 7-8 ปี ไม่ต้องเอาอำนาจตามกฎหมายมาถือไว้ ไร้ประโยชน์ ในทางกลับกัน ถ้านายกไม่ไปดึงอำนาจมา แต่บริหารจัดการให้กระทรวงนี้ไปรับผิดชอบเรื่องศูนย์พักคอย กระทรวงนี้ไปรับผิดชอบโรงพยาบาลสนาม อีกกระทรวงไปรับผิดชอบการขนส่งผู้ป่วย เป็นต้น นายกก็คงไม่ต้องโดนด่ามากมาย กระผมอาจจะคิดผิดก็ได้ แต่ท่านนายกครับ วันนี้อุทัยธานี เตียงสนาม ศูนย์พักคอย คนป่วยเริ่มน้อย กำลังจะปิดบางส่วน ถ้าท่านนายกรู้ข้อมูล อาจจะให้อุทัยธานีช่วยเหลือคนป่วยจากที่อื่น อีกสัก 400-500 คน ที่อาการไม่หนัก นี่คือตัวอย่างครับท่าน ผมไม่ได้เก่งกาจ หรืออาจจะคิดผิดก็ได้แต่ผมคือคนที่อยู่ในระบบราชการมาพอสมควร จึงเขียนมาเป็นอีกหนึ่งความคิด อย่าได้โกรธกันครับผม คนเราต้องทบทวนบ้าง ว่าอะไรมิตรแท้ ไม่ใช่ใครออกมาเสนออะไรก็โดนสวนกลับ ทั้งที่พูดด้วยความจริงใจ ที่ผมพูดมาก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าใครก็ตาม อย่าได้โกรธเกลียดกันเลยถ้าเอ่ยถึงชื่อผู้ใดหรือตำแหน่งต่างๆอาจจะไม่ถูกต้อง ก็ต้องกราบขออภัยด้วย พิมพ์เองครับ อาจจะผิดถูกบ้าง ไม่สละสลวย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ